สวัสดีครับ กินเที่ยวอะราวเดอะเวิลด์สัปดาห์นี้เราพ่อลูกเล่งหงเนี่ยจะพาทุกท่านไปที่เมืองเก่ากันครับ และพิเศษสุดๆสำหรับทริปนี้นะฮะเราจะพาทุกท่านครับไปปล่อยโคมลอยกันแถวชุมชนริมทางรถไฟสายเก่า สายรถไฟผิงซี ซึ่งการปล่อยโคมลอยปัจจุบันเนี่ยมีถึง 4 สีด้วยกันนะครับ แต่ละสีก็สามารถอธิษฐานขอพรได้แต่ละเรื่องนั่นเองนะครับ
วันนี้พาคณะมาที่นี่ครับ หมู่บ้านสือเฟิ่นนะครับ เป็นหมู่บ้านโบราณนะครับ กิมมิคของที่นี่คือ มาที่นี่นะครับ ใช้เงิน 200 บาท ปล่อยโคม เราจะไปปล่อยโคม ให้เราเฮงบนทางรถไฟเลยนะ นี่เขียนเลย กิน เที่ยว อาลาว the world พ่อลูกล่องเหง
เลงหง
และคณะ นี่ฮะกินเที่ยวอะราวเดอะเวิลด์นะครับพ่อลูกเล่งหงและคณะครับผม อีกด้านหนึ่งครับ เขียนคำอธิษฐานนะ ฮะ ขอ ให้ เนี่ยฮะรวย เสร็จแล้ว ขอให้รวยรวยรวยสุขภาพแข็งแรง เดี๋ยวเราไปปล่อยโคมกันที่นี่เลยวิวสวยมาก เป็นทางรถไฟสายเก่าครับ ไปกัน
และสัปดาห์นี้ครับปิดท้ายไปด้วยร้านอาหารระดับมิชลินครับกับร้านติ่งไท่ฟงเสี่ยวหลงเปานั่นเองนะฮะบอกเลยว่าร้านนี้เนี่ยเขาทำเสี่ยวหลงเปาเนี่ยกันแบบสดๆบอกเลยว่าเด็ดมากๆครับทุกคนใครที่มาที่ไต้หวันนะฮะต้องไปเช็คอินที่ร้านนี้ให้ได้ครับไม่งั้นเฮียซ้งตีตาย นี่เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งของทริปไต้หวันเท่านั้นเองนะครับ ยังไม่หมดเท่านี้อย่างแน่นอน สัปดาห์หน้าเนี่ยเราพ่อลูกเล่งหงจะพาไปอิ่มอร่อยกับร้านอาหารแบบจัดเต็ม บอกเลยนะฮะว่าใครที่ไปไต้หวันเนี่ยต้องมาตามรอยความอร่อยของเฮียซ้งให้ได้ รับรองไม่ผิดหวังแน่นอน จะเป็นที่ไหนต้องรอติดตามชมกันให้ได้นะครับ และถ้าใครสนใจอยากไปท่องเที่ยวกับเราพ่อลูกเล่งหงที่ทั้งกินทั้งเที่ยวแบบจัดเต็มแบบนี้ก็สามารถติดตามและติดต่อเราได้ทั้งทาง Facebook และ Line แอดสแกน QR Code ที่หน้าจอได้เลยนะครับ แล้วก็บอกเลยนะครับว่าเราพ่อลูกเล่งหงเนี่ยมีจัดทริปดีๆเด็ดๆกันทุกเดือน ตลอดทั้งปีอย่างแน่นอนจ้า